สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2021 กันอีกครั้งนะครับ วิญญาณของท่านอยู่ในข้อ 5 หรือข้อ 6 ตามพระธรรมยอห์นบทที่ 15 นะครับ ข้อที่ 5 ได้บอกว่า เราเป็นเถาองุ่นหรือลำต้น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้านต่างๆของลำต้นนั้น ใครก็ตามที่อาศัยต่อติดอยู่ในเรา และเราอาศัยต่อติดอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะออกผลสมบูรณ์ดีมาก หากแยกห่างจากเราไม่ได้อาศัยต่อติดในเรา ท่านทั้งหลายจะทำอะไรก็ไม่เกิดผลดีเลย และในข้อ 6 ได้บอกว่า ถ้าผู้ใดไม่อาศัยต่อติดอยู่ในเรา แต่ยังอาศัยต่อติดอยู่ในลำต้นเดิม คืออดัมซึ่งตายอยู่ในบาป เขาก็เหมือนกิ่งก้านที่จะถูกโยนทิ้งให้แห้งตาย รังแต่จะมีคนเก็บไปเผาทิ้ง พินาศในบึงไฟ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 1-6 ได้บอกไว้อย่างนี้ว่า เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราเป็นผู้ดูแลรักษาสวน พระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ตัดแต่งทุกกิ่งก้านที่เป็นส่วนหนึ่งของเราที่อ่อนแอ ไม่แข็งแรง ไม่สมบูรณ์ ไม่พร้อมที่จะออกผล เพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกผล ส่วนกิ่งที่ออกผลสม่ำเสมออยู่แล้ว พระองค์ก็จะดูแลเอาใจใส่ ลิดเพื่อให้ออกผลสมบูรณ์ดีมากยิ่งขึ้น ผลนี้คือผลของพระวิญญาณ ผลของชีวิตนิรันดร์ ท่านทั้งหลายได้รับการชำระและได้รับการตัดแต่งเสร็จแล้ว ด้วยถ้อยคำที่เราได้สอนท่านทั้งหลายไว้ จงอาศัยอยู่ในเราเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราจะอาศัยอยู่ในพวกท่าน เป็นส่วนหนึ่งของท่าน กิ่งก้านจะให้ผลตามลำพังไม่ได้ นอกจากว่าจะต่อติดอยู่กับเถาองุ่นฉันใด พวกเจ้าจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากเจ้าจะอาศัยต่อติดอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่นลำต้น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้านต่างๆของลำต้นนั้น ใครก็ตามที่อาศัยต่อติดอยู่ในเรา และเราอาศัยต่อติดอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะออกผลสมบูรณ์ดีมาก หากแยกห่างจากเราไม่ได้อาศัยต่อติดในเรา ท่านทั้งหลายจะทำอะไรก็ไม่เกิดผลดีเลย ถ้าผู้ใดไม่อาศัยต่อติดอยู่ในเรา แต่ยังอาศัยต่อติดอยู่ในลำต้นเดิมคืออดัม ซึ่งตายอยู่ในบาป เขาก็เหมือนกิ่งก้านที่จะถูกโยนทิ้งให้แห้งตาย รังแต่จะมีคนเก็บไปเผาไฟทิ้ง พินาศในบึงไฟ พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นลำต้นองุ่น และพระบิดาของพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ดูแลรักษาสวนนี้ และผู้เชื่อเปรียบเสมือนกิ่งก้านที่ถูกนำมาต่อติดกับต้นองุ่นนี้ คือบัพติศมาเข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ บางกิ่งก็แข็งแรง บางกิ่งก็อ่อนแอ ในข้อที่2บอกว่า กิ่งก้านที่อ่อนแอไม่แข็งแรง ไม่พร้อมที่จะออกผล พระเจ้าจะดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ และยกกิ่งนั้นขึ้น เอาไม้มาค้ำพยุงไว้ เพื่อให้แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น พร้อมที่จะออกผล เหมือนชาวสวนที่ดูแลสวนองุ่นอย่างดี ส่วนกิ่งที่แข็งแรงดี พระองค์จะลิดและตัดแต่งให้ออกผลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในข้อที่ 3-6 พูดถึง เมื่อเราได้ยินถ้อยคำของพระองค์ เปิดใจต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็บัพติศมาเราเข้าส่วนเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ เป็นลูกของพระเจ้า เป็นผู้ชอบธรรม สะอาด บริสุทธิ์ เหมือนพระเยซูเลยนะครับ วิญญาณเราได้ถูกหลอมเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเจ้าทั้งสามพระภาค จากนี้ต่อไปพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเรา ทรงอยู่กับเราตลอดเวลา ทรงสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งเราอย่างแน่นอนนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ เมื่อลูกเชื่อและได้บังเกิดใหม่ เข้ามาอยู่ในอาณาจักรแห่งแสงสว่างของพระองค์ เข้ามาอยู่ในการดูแลของพระองค์ และมั่นใจว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ จะไม่มีวันทอดทิ้งลูก ให้เผชิญกับสถานการณ์ต่างๆบนโลกใบนี้ เพียงลำพังอย่างแน่นอน ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน